ยกเหล้าแม่งทั้งขวดเพื่อลืมมึงที่ใจร้ายเคยรักแท้แต่สุดท้ายมึงกลับนอกใจอยากจะลืมแต่ภาพแม่งยังวนคืนนี้ขอเมาให้หมดขอลืมคนอย่างมึง มึงบอกว่ารักแค่ปากพูดไว้แต่หายพอเจอของใหม่มึงก็หายไปเฉยๆกูไม่ได้โง่แค่รักมากเกินจนไม่ทันเห็นว่ามึงมันแค่บทเรียนมึงเล่นละครยิ่งกว่าดารายิ้มใสๆแต่ข้างในคือคนบ้าเลือดเย็นกูทุ่มทั้งใจแต่มึงให้แต่ความเจ็บตอนนี้เหลือแต่เหล้ากับไฟในอกที่เผาเอง ยกเหล้าแม่งทั้งขวดเพื่อลืมมึงที่ใจร้ายเคยรักแท้แต่สุดท้ายมึงกลับนอกใจอยากจะลืมแต่ภาพแม่งยังวนคืนนี้ขอเมาให้หมดขอลืมคนอย่างมึงเรื่องของปลอมรักแค่ตอนอยากได้พอหมดใจก็หายไม่แม้จะหันกลับมากูไม่อยากจำแต่มึงแม่งฝังลึกเหมือนแผลที่ยังสดถึงเวลาแม่งก็ยังเจ็บคืนนี้กูเมาแต่ยังจำเสียงมึงได้ดีคำว่ารักวันนั้นตอนนี้กลายเป็นมีดแทงเข้ามาในใจไม่เหลือชิ้นดีมึงมันไม่ได้รักมึงแค่เล่นตามบทที่เขียนดี ต่อให้เราแรงแค่ไหน ก็ไม่รู้ทุกความจริงว่าคนที่กูยกให้ทั้งหัวใจแม่งไม่จริง กูจะลืมจะเผา จะทิ้งทุกความทรงจำคืนนี้กูเมาเพื่อบอกลามึงคนสุดท้าย มึงมันของปลอมรักแค่ตอนอยากได้พอหมดใจก็หายไม่แม้จะหันกลับมากูไม่อยากจำแต่มึงมันแฝงฝังลึกเหมือนแผลที่ยังสดถึงเวลาแม่งก็ยังเจ็บคืนนี้กูเมาแต่ยังจำเสียงมึงได้ดีคำว่ารักวันนั้นตอนนี้กลายเป็นมีดแทงเข้ามาในใจไม่เหลือชิ้นดีมึงมันไม่ได้รักมึงแค่เล่นตามบทที่เขียนดี ต่อให้เราแรงแค่ไหนก็ไม่รับทุกความจริงว่าคนที่กูยกให้ทั้งหัวใจแม่งไม่จริงกูจะลืมจะเผาจะทิ้งทุกความทรงจำคืนนี้กูเมาเพื่อบอกลามึงคนสุดท้าย บอกว่ารักเป็นมึงกาดารายิ้มใต้แต่ข้างในคือคนบ้าเลือดเย็น กูทุ่มทั้งใจแต่มึงให้แต่ความเจ็บตอนนี้เหลือแต่เหล้ากับไฟในอกที่เผาเองมึงเล่นละครยิ่งกว่าดารายิ้มใสๆแต่ข้างในคือคนบ้าเลือดเย็นกูทุ่มทั้งใจแต่มึงให้แต่ความเจ็บตอนนี้เหลือแต่เหล้ากับไฟในอกที่เผาเองมึงเล่นของปลอมรักแค่ตอนอยากได้พอหมดใจก็หายไม่แม้จะหันกลับมากูไม่อยากจำแต่มึงแม่งฝังลึกเหมือนแผลที่ยังสดถึงเวลาแม่งก็ยังเจ็บ คืนนี้กูเมาแต่ยังจำเสียงมึงได้ดีคำว่ารักวันนั้นตอนนี้กลายเป็นมีด แทงเข้ามาในใจไม่เหลือชิ้นดีมึงมันไม่ดีละมึงแค่เล่นตามบทที่เขียนนี้ ต่อให้เราแรงแค่ไหนก็ไม่ลืมทุกความจริงว่าคนที่กูยกให้ทั้งหัวใจแต่งไม่จริงกูจะลืมจะเผาจะทิ้งทุกความทรงจำคืนนี้กูเมาเพื่อบอกลามึงคนสุดท้าย